คิว แอนด์ เอ ตรงนี้เลยดีกว่านะคะ ไม่งั้นหนูก็จะ กระโดดลงน้ำทะเล ได้ไหมนะ เอาจริงหนูแอบอิจฉาหมาทะเลนะเว้ย หนูรู้สึกว่ามันแบบ มันได้เที่ยวทะเลทุกวันอะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นหมาทะเลจริงๆอะ เราก็จะไม่ได้รู้สึกว่าการเที่ยวทะเลเป็นอะไรที่มันแบบ ขนาดนั้นถูกปะ ก็เหมือนอะสมมติ สมมติหนูเกิดเธอหนูก็จะไม่ค่อยเห็นคุณค่าทะเลเท่าไหร่ เพราะว่า มันหนูเคยชินกับมันอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเรามาทะเลเป็นครั้งคราวแล้วกันนะ สรุปการเกิดเป็นหมาทะเลหรือเป็นหมากรุงเทพมันเนี่ยมันดีกว่า หมาทะเลมี หมาทะเลไม่มีครีบนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอุ้งเท้ามันอ่ะมันก็เป็นครีบเหมือนกัน มันเลยทำให้อ่าหมาทะเลเนี่ยมันว่ายน้ำได้มากกว่าหมาที่อยู่บนบก เพราะว่ามันไม่มีวิวัฒนาการที่มันแบบเป็นครีบแยกออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองไปดูอุ้งหมาของหมาทะเล งั้นเดี๋ยวดูน้องฮาร์ดไหมมา ฮาร์ดมานี่ นี่นี่มาแล้วมาแล้วแหมเหมือนหืมเหมือนเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดฮาร์ด ขอดูอุ้งมือหน่อย ขอดูอุ้งมือหน่อย เห็นขี้ไหมคะทุกคน เห็นขี้ปะ เห็นขี้ปะคะ เห็นขี้ปะคะ เห็นขี้ปะ ไม่เห็นใช่ปะ เพราะมันไม่มี เกิดเป็นหมาคนรวยดีสุดนะคะบอกแล้ว เป็นหมาน้องออนได้เปล่า อ่า อย่าเป็นหมาหนูเลยฮะ <laughs> เราเราอยากเกิดมาเป็นหมาเลยเนาะ เป็นคนก็ดีแล้ว เนาะฮาร์ด